กูว่ามันถ่ายไว้ดูตัวเองมากกว่าป่ะ ที่มึงเคยบอกไงว่ามันอยากเป็นนางแบบอะ
เอ้ยแล้วมึงจำไอ้ฮามันได้ปะ
จำได้ดิ
ทุกวันนี้แม่งติดทีมชาติรุ่นเยาวชนแล้วนะเว้ย
อืม ฝีมือพัฒนาขึ้นนี่
แต่ทำไม กูยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่คนอย่างนั้นวะ
น้ำ น้ำ